โรงเรียนวัดมาบพระจันทร์ รัฐบำรุงประชาวิทยา ตั้งอยู่ที่ 96 หมู่ 1 ตำบลหนองปลิง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนวัดมาบพระจันทร์ รัฐบำรุงประชาวิทยา มีการขับเคลื่อนสนองนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ให้อ่านออกเขียนได้ 2. เพื่อพัฒนานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ให้อ่านคล่องเขียนคล่อง ซึ่งโรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ตามนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ดังนี้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนมีกิจกรรมอ่านออกเสียงคำพื้นฐาน โดยให้นักเรียนมีการคัดคำพื้นฐาน และฝึกอ่านสะกดคำพื้นฐานในทุกวัน โรงเรียนมีกิจกรรมฝึกเขียนตามคำบอก โดยใช้คำที่อยู่ในบทเรียนหรือคำพื้นฐานของแต่ละระดับชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีกิจกรรมฝึกให้เขียนเรื่องจากภาพให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 3 เพื่อพัฒนาให้นักเรียนสามารถนำความรู้มาสอบวัดผลระดับชาติได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 โรงเรียนมีกิจกรรมฝึกอ่านประโยคหรือเรื่องราวต่างๆ หรือฝึกอ่านนิทานในชั่วโมงวิชาภาษาไทย อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โรงเรียนมีกิจกรรมฝึกอ่านสรุปใจความจากเรื่องที่อ่าน พร้อมวิเคราะห์และตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน หรือทำข้อสอบท้ายบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนมีกิจกรรมเขียนเรื่องจากหัวข้อประเด็นที่กำหนดให้ เพื่อเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนเรื่องราว โรงเรียนมีการคัดกรองความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียน และรายงานผลผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับวินิจฉัยและพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียนเป็นรายบุคคล ผลที่ได้รับจากการทำกิจกรรม นักเรียนสามารถใช้การอ่านการเขียนเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้วิชาอื่น ๆ และดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
โรงเรียน เด็กดี ประเทศไทย
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เยี่ยมมาก
แช่มชื่น
เก่งมากค่ะ
บัญชี ถือศีล อุทิศ โอรส
นอขัน ขอ ว
วัวดอขวด
ขวด ขา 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 ลุงลัง
เก่งมากค่ะ
อ่อน
เยี่ยมมาก
จะ
คุณ เดินชนคนอื่น มือยื่นเจือจุน ค่ะหยิบขอบคุณค่ะพอผู้ใหญ่ให้ของหนูบอกว่าไง ขอบคุณค่ะหยิบ โอเคใครถูกยกมือขึ้น อ่านว่า ชีวิต อ่านว่า ชีวิต เก่งมากใครถูกปรบมือให้ตัวเอง
จากนั้นพ่อยังให้คำแนะนำช่วยเหลือเพื่อนบ้าน คน ก็ยังมีเพื่อนๆบางคนที่ยังติดต่อกัน